ก็นะครับ เมื่อ part ที่แล้ว เอ่อ ได้เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้นนะครับ คือ กูลืม save ไอ้เหี้ย เอ่อ ก็สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมนายปั๊บแคสเกมมิ่งนะครับผม ก็เมื่อ อี พี ที่แล้วผมก็ลืม save ไปนะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาเต่า เต่าต่อแล้วสร้างบ้านให้เสร็จนะครับ อี พี นี้เสร็จแน่นะครับ เสร็จแน่นะครับ โอเค
เอาเอาไม่ได้แนะนำตัวเลย
เออ คุณชื่ออะไรครับ
ครับผมก็ผมก็ ไบเบาเหนือเช่นเคยครับ
<laughs>
มาพบปะกันอีกแล้ว
เขาคงจำได้แล้วมั้ง
เราเราสร้างบ้านก่อนค่อยไปหาเต่าก็ได้
ใช่ครับ อีก ยี่สิบแปด อันนะครับ ไดนาไมต์มีอยู่ไหม ไดนาไมต์หมดแล้ว โอ้ โคตรเครียดเลย อี พี ที่แล้วลืม save อะ คือเป็นได้ยังไง
ปวดหัวเลย
แหลกเพียงเล็กน้อย
ตัดไม้ทำงาน กับตัดไม้ทำลายป่าไม่ใช่ตัดไม้ทำงาน
<laughs> ต้นไม้ล้ม
หายเหนื่อยแรงไม่มี
ไม้รถมาสิ รถอะรถ นะใครไม่เล่น .a แถวนี้เนี่ย
โอเคครับ
ต้นไม้ล้มอีกแล้ว
ไอ้ชิบหายเหนื่อย แป๊บนึง กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน เฮียตากแห้งก็ได้
โอ้ย ตึบ
โอ้ย
พึบ
เฮียดำ
คึบ เอาเอาเหนื่อย เหนื่อย พักก่อน พักก่อน โอเค
โอเค
โอ้ยแหลก
คุณปั๊มหิวข้าวหรือเปล่า
ไม่ค่อยหิวครับ เมื่อกี้
อ๋อ
ไปฟาร์มที่เครื่องบินมา ได้ของเยอะเลย
ไปกินข้าวที่ไหนครับคุณปั๊ม
กินที่เครื่องบินอ่ะ มันของในเครื่องบิน respawn ใหม่อ่ะ
โอ้โห ลงทุนไปเครื่องบินเลยเหรอ
ใช่ รถอยู่นะครับ
ผมต้องเอาไม้ขึ้นใช่ไหม ผมไม้ขึ้นเองก็ได้
อืม เดี๋ยวผมตัด เดี๋ยวผมตัด
คุณปั๊มตัดไฟเลย ครับ
แค่นี้ก็ครบแล้วมั้ง
ครบแล้วอย่าเลิกนะ
คนละครบครับ
อ๋อครับผม ตัดไปตัดไป ตัดไปเอา ชิบหายเลย
ทำไม มาครบแล้ว เอาไปอีกสองอันนะ
โอเค ทำไมมันอิดเช่นนี้
แมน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 อย่าติดด้วยอย่าติดด้วย แมนไม่ติดครับรอบนี้ผ่านฉลิวผิวปิว นะครับ
แต่ว่ารอบที่แล้วนี่ติดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ <laughs> ปี๊ด นะครับ โอเคสร้างบ้านสร้างบ้านจะได้ไปเอาต่อสักที
รีบสร้างบ้านเพื่อไปเอาเต่า
ใช่อยาก
เมื่อไหร่เราจะสร้างรั้ว
รั้วไว้เขาหน้าต้องเอาชีวิตรอดก่อนนะครับ แต่ความปลอดภัยนี่
โอ้ยเจ็ดสิบสี่อัน เฮ้ยสิบสามอันหรือเปล่าใช่ละเฮ้ย ใช่ไหม
อุ้ยมาเว้ย แม่งมาเว้ย
ก็เหรอก็เหรอแป๊บนึงยังไม่ได้กินยาเดี๋ยวจะไปกินขอเลือดน้อย
อยู่ไหนมานี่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 เอาไดเอาไดมานี่ โดหนีอากากไอ้เหี้ย
มันมันเป็นคนป่าเมื่อกี้อ่ะ
โอ้
โอ้ยสองตัวสองตัว ทางนู้นก็มี
มามา มา นี่ ลองขวา ไม่สักคำเหรอ
โอ้ยวืดชิบหายวืด
เอาแต่ตายมาตายห้ามเลิก บินเกะกะ บินเกะกะ นกแหมนี่นะ
โอ้ยแทงแทงแทง
อืม อืม
ตายตายไม่ตายจะตายไม่ตาย
ขนนกมีสามอันละป่ะ
ตายแล้วโอเค ตายแล้ว ไว้ตายแล้ว
ปะ
ไว้ผีตายแล้ว
ตัดไม้ต่อนะครับ
ตัดไม้ทำงาน ตัดไม้ทำลายป่า
เก็บขนนกก่อน บินมาอีกแล้วบินมาอีกแล้วบินมาอีกแล้ว
เราต้องทำอ๋อเป็นหัวเกียน
ไบร์ทเอารถมาด้วย
ครับ เมื่อไหร่ผมจะมีเชือก
ผมมีอ่ะสามอัน
แต่มัน drop ไม่ได้อะ
ไปเอาที่บ้านคนป่าเดี๋ยวค่อยไป
ครับครับ มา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 
โอ้ย บ้านของเราเสร็จแล้วครับผม โอเค save ก่อน save ก่อน เดี๋ยวหลุดไอชิบหาย
หลุดไปงานเข้าเลย
อืมเมื่อกี้ไฟตกกลัวไฟดับ โอเคครับ มา ชิว ไปไปทะเลอ่ะไปทะเล
ได้เวลาหาปลาเอ้ยหาเต่า
หาอาหารด้วยปะ
ใช่ใช่เอาเสบียงไปเราจะไปค้างที่นู่นหรือหรือว่าไปกลับ
กลับสิ
ไปกลับไปกลับไปกลับ
คาบหอกก่อน เอาหอก
พาร์ทที่แล้วเราไปทางไหนทางนี้เนาะ
ใช่
เฮ้ยของผมยังไม่มีเลยไม่มีกระดูกไม่มีกระดูก
เอาหอกนี่เลย เอา
ครับ เฮ้ยไม่มีเลยละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาก็ได้ปะ
โอ้ยมีกระดูกแค่เดียว เอาขาเอ้ยขาคน ชิบหายเลย ขาเฮียก็ได้เฮีย เฮีย จับยังไงกูอย่างนี้
เอ๊ะไปทางไหนวะ หรือเราไปตามแม่น้ำไหมวะใช่ไหม ไม่รู้อ่ะเฮ้ยไปทางนี้ไปทางนี้ ใช่แล้วใช่แล้ว
รอด้วยเดี๋ยวเอาเฮียตักให้ครับ
รีบตามมาแล้วกัน
คุณป๊อปหาย
อยู่นี่ครับ
อ๋อ อ๋อ ครับ
สึกแหลกๆว่ะ ปรับภาพเป็นโลเป็นยังไงวะ
รีบๆนะพี่
มาแล้ว เจอทะเลด้วยเฮ้ยทำไมทะเลแปลกกว่ารอบที่แล้ววะ
ทำไม
เมื่อก่อนนี่มันไม่ใช่แบบนี้นี่
ข้างนู้นเราไปฝั่งนู้น
ใช่ฝั่งนู้นแต่ฝั่งนี้มันมาว่ะฝั่งนี้มันมาเป็นครอบครัวเลยว่ะหรือเปล่าสองตัว
ไม่ใช่ไปฝั่งนี้ <laughs> ก็กลับมาฝั่งนี้คืน
ไม่เอาอ่ะฝั่งนี้มีเต่าไอ้ฝั่งนี้ฝั่งนั้นไม่มีหรอกเชื่อดิ มาฝั่งนี้ก่อนเร็วๆเร็วๆมันมาแล้วสามตัวด้วยมามานี่ มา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  เออ
กลัวเหรอแค่นี้กลัวเหรอคุณป๊อปคุณป๊อปกลัวเหรอ
เออ เออเออเออตายแหละตายแหละเออ เออเก็บแหงก่อนเก็บแหงก่อน เดี๋ยวก่อน
โอ้โห จุดอ่อนของคุณป๊อปคือความกลัวถ้ากลัวทีไร ถ้ากลัวทีไรจะออกเหนือทันที
<laughs> เต่ามีไหนหมดวะนี่นี่นี่มีปลาด้วย เก็บ
เรามาที่ไหนกันตอนนี้
ปลา เราอยู่ที่ไหนนี่ ทำไมเต่าไม่มีเลยวะเฮ้ยเจอเต่าแล้วเจอเต่าแล้วไปไปคนอัน
แล้วระวังหลังด้วยเจอเต่าก็เจอผีได้นะ
เออ
หลัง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 มันไปแล้วมันไปแล้ววิ่งไปแล้วมันมีไหนแล้ววะ
ไหน ไม่มีหรอก
เออที่หายมันหายไปแล้วเมื่อกี้
ได้เต่าแล้วเว้ย
วิ่งวิ่งตัดหน้าอยู่
ไม่มาเอาเต่าอีกอันดิ
เฮ้ยมีกวางเดี๋ยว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 เอาเอา เอาเอา
อะไร
กวางหนีโอ้ย กวางหนีแต่ผีมา
ธนูทำไงครับวะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เชือกเชือกกับไม้หนึ่งอันแค่นี้จบ
ได้แล้ว
เร็วๆดิ คุณปั๊บช่วยเขาด้วย เขาจะโดนแดก เดี๋ยวเราก็รีบกลับบ้านเลย แตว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 
เอ อุ้ยอุ้ย ไบมาเอาดิมาเอามาเอาเตาอ่ะคนอัน
ได้แล้วได้แล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอเค
มีเนี่ยไม่เห็นเหรอ
ปะเราฆ่าตัวนั้นกันเถอะหน้ามันไส้ชิบหายเลย ว่าพ่ออะ
แป๊บหนึ่งล้างหน้าแปรงฟันก่อน ว้าว ดำน้ำอีกแล้ว
ตายซะเถอะ <laughs> ดูตายมัน ดูตายมัน
ใน
ตายมันโดนชักว่าว
อ่า
มันโดนปิดอับด้วย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
โอ้ยผีพวกนี้ชอบเล่นท่ายาก
เออ
เฮ้ยมีก้อนหินหนุนหัวด้วย ไม่ได้หนุนหัวดิลองหัว
มาอีกแล้ว
สามตัวข้างนี้ก็มา
มาว่ะเอาเว้ย
สี่ตัวกลับบ้านแล้ว
ปะกลับเถอะ
กลับ
<laughs> ไปโดน มัน เมายอมเว้ย
มาเลยมาเลยรถมาเลย
ไปไม่ช่วยกันไล่ไป ตายน่ะตายน่ะรู้ไหมจะตาย
ไปมันวิ่งไปแล้ว
Save ก่อนครับ ไม่ได้ครับอันตรายถ้าตายนี่คือจบครับ ไม่จบดิเราก็เก็บของได้เว้ยเออ อุ๊ย อุ๊ยทุบบ้านทำไม
ใครรู้บ้าน สัปดาห์ทุบตึก
มา
มาดิมาฆ่าดิ
ฆ่าตัวนี้อยู่เนี่ย
โอ้แค่นี้โอ้ยโอ้ยวืดวืด ใช่ไม่เห็นไฟ
ตายแล้วหนึ่งตัว นะครับ
หอกไฟทำได้ไหมหอกไฟ ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ไม่ได้และก็ไม่ได้ โอ้
มายืนทำหน้าโง่ทำไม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  ทำไมฮะฮะไอ้นมยานอืมตายเถอะไอ้สัส
เก็บฟันด้วยนะครับ
อืมอืมมีเยอะอยู่
ตอนนี้มาทำอะไรมาอัพอัพขวานเนาะอัพใช่ไหม
ใช่ใช่เอาขวานใช่ใช่
ครับ
มามามาทำนี่ดีกว่า อะไรอะที่กองน้ำอะ
กระดองเต่าเนี่ย ก็
เสร็จแล้วเว้ย เดี๋ยว
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เมาส์เมาส์เอ้ยเมาส์อะคีย์บอร์ดดังไปนะเธอ
คีย์บอร์ดใคร
คีย์บอร์ดเธออะ
อ๋อคีย์บอร์ดผมครับ ขออภัยกันด้วยนะขออภัยณที่นี้ด้วย
เราทุบบ้านนี่ทิ้งไหมหรือหรือเป็นบ้านสำรองดี
มาสำรอง
โอเค
วิ่งเข้าบ้านไหนได้เราวิ่งเข้าบ้านนั้นก่อนเลย
โอเค นอนครับนอน มาเร็วมันมาเร็วเร็วเร็ว
หลับดิมันไม่หลับอะ
บายเช้าแล้ว
เช้าไหมเช้าไหมเช้าแล้ว โอ้ยหน้าหนาวซะด้วย มีหมอก
กระต่ายกระต่ายมาแถวบ้านต้องตายให้หมดโอ้
ทำไมทีได้กระดองเต่าไม่มีน้ำเลยสักหยด
ก็ว่างอะ ไม่ย่างอาหารก่อน
ฝนก็ไม่มีสักแอะ
ช่วงนี้เสบียงเราน้อยชิบหายเลย อุ้ยฝนตกพูดปุ๊บมาปั๊บ
นะ เย้ โอ้ยปุ๊บปั๊บเลยครับ
<laughs> ใช่
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
บายบายกินข้าวแล้วไปนู่นไป
ไปไหน
ไป
นู่นนี่ไหน
ไปไปบุกบ้านมันอะไปไหม
ไปหัวเครื่องบินไหม
โอเคไปไป
อ๋อเอาไปเอาไปเอาปืนไป มีไหมปืนแฟร์บนหัวเครื่องบินภาคที่แล้วมี
ไม่รู้อะไปไปแล้วปะ
ทางนี้ใช่ไหม
ใช่ทางนี้ตามมาตามมาทางนี้ทางนี้ขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยว เฮีย ไปฟันมือก่อน
โอ้ แถวนี้โล่งจัง
กลับบ้านมาก็กินน้ำได้เลย
ใช่ โอ้ทางนู้นทางนู้น ทางไหนวะ อ๋อ นั่นไงหาเครื่องบิน นะครับ
แล้วหัวเครื่องบินล่ะ
ไม่รู้อ่ะ เมื่อพักที่แล้วก็เจออยู่นี่ ไม่รู้ไปทางไหนลืมแล้วน่ะ
อ๋อ นู่นมีร่างนู้นเนี่ยเหรอตอนนั้นเห็นตอนตรงตรงที่แม่น้ำอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยเนี่ยร่างเนี่ยข้างข้างล่างเนี่ย หาเครื่องบินก่อนแล้วแหละมีน้ำมีอะไร
อุ้ย กินเห็ดพิษ <laughs> ไอชิบหาย
<laughs> เดือดร้อนเลยเลย
น่ะ ช่างบ้านใกล้เครื่องบินก็ดีอย่างนี้นี่เอง มีอาหารให้ มียาด้วย
แต่เดินต้อง ต้องเดินหน่อยมียาด้วย
อยากได้ของดีต้องอดทน เฮ้ย ได้นาฬิกา
โอ้
นาฬิกาที่สร้างระเบิดเนาะ โอเค
จะได้ของดีต้องอดทนเพราะพี่มันจน
เดี๋ยวสร้างไงวะ
น้องคงรับได้
นาฬิกาสร้างไงวะ
นาฬิกา
ต้องมีอีกก็ต้องมีการ์ดจอด้วยไม่ใช่เหรอ
สร้างอะไร ระเบิดไหมเหรอไม่ใช่นาฬิกา
ก็นาฬิกา ก็ได้นาฬิกาสร้างระเบิด
เออก็เอานาฬิกาเนี่ยนาฬิกาเชือก
มีเชือกด้วยเหรอ
อะไรไม่รู้มัดกัน ไม่รู้ ลองลองใส่ไป เครื่องบินนี่ขึ้นได้ไหมคุณปรับ
ก็เห็นผมขึ้นไหมล่ะ
ทำไงขึ้น เฮ้ยมันทำไงขึ้น อ๋อ
แป๊บ
ยาเยอะมาก
ทับ
แล้วก็ไม่มีโค้ก อ๋อ
ไบร์ทไบร์ทเห็นเชือกไหมมาเก็บเชือกดิ
อ๋อ ที่ไหน
ตรงที่ผมอยู่น่ะ
อ๋อ ครับแป๊บหนึ่งผมเก็บ พวกนี้ก่อน เชือกที่แขวนคอ ใช่ไหม
ใช่ใช่ เค
ทำธนูแป๊บหนึ่ง โอ้ยธนูต้องใช้ไม้สองอัน สามอัน สี่อัน ห้าอันเอ้า ไม่ใช่อะ ไม่ใช่ไม้กี่อัน
หินนี่ เยอะนะ ไม่รู้จะทำอะไร ได้เตาแล้วสร้างบ้านแล้ว
คืออะไร
ทำอะไรต่อดี
เฮ้ย
นะ
ปั๊บปั๊บแป๊บนึง
จ๊ะ
ผมผมคราฟอะไรได้
ฮะได้อะไร
เดี๋ยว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 
คือคือเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว ทำไมมันใช้ไม่ได้วะ
คือ
อะไรนี่แหละ
เอาอะไรครับก่อนเลย
เนี่ยเฮ้ย ไม้ประมาณหกอันแล้วก็เชือกอีกสองอันอ่ะ คืออะไร
มันก็ มันก็เป็นไม้ธรรมดา
ไม่ไม่ไม่อันนี้มันมีเชือกมีแบบยังไงอ่ะ
ไม้กี่อันนะ
เฮ้ยนี่นี่ที่ใส่อยู่เนี่ยที่ใส่รองเท้ารองเท้ารองเท้า
อ๋อเกสกี ไม่ใช่รองเท้าเอาอะไรบ้าง
ไม้หกอันเจ็ดหกอันห้าอันหกอันนั่นแหละ แล้วก็เชือกอีกสองอันอ่ะ
นี่ไง นี่ไง เชือกก็หมดแล้วด้วย
แล้วจะตื่นเต้นไปไหน
ไม่รู้อ่ะมันเคยคาบแบบนี้
ที่แรก ที่แรกจะทำธนูนะแต่มันทำได้แบบเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงได้กระจอแล้วลองลองคาบดูก่อน ต้องใช้อะไรบ้างวะ
ต้องมีเหรียญต้องมีเหรียญด้วยนะแบบ
เออนอนมีแต่ใบอ่ะใช้ได้ไหมวะ
ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมต้องใช้เหรียญด้วย กำลังงง
เนี่ยเจอแต่ใบอ่ะใบแม่งโดนน้ำไม่เปียกด้วยนะ
เห็ดนี่กินได้ไหมเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้
อ่านหนังสือ
ลองลงลองลงไปทางนี้ปะ เผื่อเจออะไรดีๆ ไปไปไปทางนู้นปะ ไปทางทะเลอะแต่ไปอีกทางหนึ่งอ่ะ
เมื่อไหร่เราจะไปหาลูก
ไม่รู้อ่ะ
เรื่อยๆเนาะเรื่อย
เออ ไม่ไม่อยากทำภารกิจเลยเล่นแบบเนี้ย หาลูกนี่ ค่อยไว้ทีหลังนะครับ คิว อุ้ยคนป่า
ๆไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์โอ้ยเกือบตาย
เอ้ยคนป่า คนป่ามาสามตัวก็ไม่หวั่น
ไหวไหมไหวไหม
กูแค่นี้ก็จอกเฮ้ยตีไม่โดน
ไม่ได้ไปนู่นแล้วมาแล้ว
ตายซะเถอะ
ล้มแล้ววันหลังหลังหลังคุณปั๊บหลัง
ไหนวะ มา มานี่อืมอืม
มาทำไมเยอะ
อืม อืมอืมสะใจโว้ย ไหนสองตัวเหรอ
ออนมาขโมยเนื้อของเราคุณปั๊บ
เหรอ
ใช่เนื้อที่ตากแห้งไว้อ่ะ
ขโมยอ่ะ ขขโมยเหรอขโมยตายตายเฮ้ยตายตาย อะไรวะทำไมมันไม่ตีวะ
กินยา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 
อืม อืมไม่เว้ย แค่นี้ก็จะสู้ จน ตายกินยาก่อนชิบหายเดี๋ยวตาย
อ๋อ มันขโมยเนื้อเราอ่ะ
เฮ้
เนื้อหายไปหมดเลยเหลือแค่เนี้ย
อืม
ที่จะตากแห้งเหลือแค่เนี้ย
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจากเท่านี้ก่อนนะครับอะไร
นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมงามๆหามุมมุมสวยๆหน้าบ้านหน้าบ้าน
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจากลาเพียงเท่านี้ นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกด
ชอบที่ใคร
กระดิ่งนะครับผม โอเคครับ สำหรับ part หน้าจะเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามชมกันนะครับอย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยกระทืบไลค์กระทืบไลค์
ครับผม กระทืบไปเลย กระทืบเลยกระทืบกระทืบ กระทืบกระทืบ
<laughs> บาย
เอา